สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงกระแสบันเทิง อัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้ รัญญาจะพามาฟังความในใจของแม่เพ็ญ แม่น้องลีโอ โพสต์ถึงความในใจ ตั้งแต่เล็กก็โพสต์ภาพน้องลีโอมาตลอด ดูภาพเก่าวนไป แรกเริ่มสามขวบ แม่ก็โพสต์ลูกตัวเอง โน่นนี่นั่นเรื่อยมาไม่เคยขาด พอ สิบเอ็ด ขวบเดินสายประกวด หรือลูกเปิดหมวก ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวเราก็โพสต์มาตลอด พอลูกเข้าค่ายแล้วเราก็ยังอัปเดตแต่ละงานที่ลูกได้ไปเหมือนเดิมเสมอมา งงมาก จะแชทมาห้ามโพสต์อะไรเหรอคะ แม่เพ็ญเลยออกมาอธิบายให้ทุกๆคนเข้าใจ นี่คือความรู้สึกของคนเป็นแม่ และขอบคุณแม่ๆที่โหวตลูกทุ่งเน็ตเวิร์กให้ลูก แค่ไหนแค่นั้น เนาะ แต่แม่ก็สู้ไม่ถอย ขอบคุณพลังเงียบด้วยนะคะ ขอบคุณที่ยังเปิดฟังคลื่นลูกทุ่งตลอดมา และมีภาพความประทับใจอีกหนึ่งภาพจากน้องลีโอ คงไม่ช้าเกินไปกับภาพความประทับใจ ภาพมุมบนด้านหน้า ด้านขวา เห็นแล้ววันนี้ขอด้านซ้ายละกัน ขออนุญาตแม่ๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่าน และแม่ๆในภาพด้วยนะคะ ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณและเสียงเพลง ลีโอกล่าวไว้ ฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับ ติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องลีโอกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ